ทุกคนแข็งมากมันแข็งมากมันแข็งแบบแข็งแบบแข็งโป๊กเลยนะคะเนี่ยดีปะ ยาสีฟันกินได้ เละ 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 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนานา Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวขนมกันนะคะทุกคน เราจะมารีวิวนะคะ ขนมที่แบบว่ายุคสมัยนี้หายากหาเย็นมากเลยคืออยากจะบอกว่ากว่าจะได้ขนมแต่ละชิ้นมานะคะยากมากคือแบบยากมากๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนเห็นกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนนี่เลย ไข่มังกรนะคะ นี่คือไข่มังกรนะคะ นี่คือไข่มังกรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้หายากมากนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนี่เลยค่ะ ยาสีฟัน ยาสีฟันกินได้ นี่นะคะ มีแต่ละรสแต่ละรสนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามันคือยาสีฟันกินได้ โอ้ my god เราจะมาลองนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือขนมแท่งนี้ ขนมแท่งนะคะ วันนี้เราเอามาเป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ ขนมแท่งนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้หายากมาก อย่างต่อไปนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะมันเป็นขนมแบบมีดอกกุหลาบด้วยนะคะ แล้วก็มีหัวใจด้วยนี้ เริ่มที่ไข่มังกรเลยนะคะ ทุกคนนี่ไข่มังกร ไข่มังกรนี้เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะคะ นี่เลยมันคือไข่มังกรค่ะทุกคนนี่ มันคือไข่มังกรมากนี่ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกัน มาเริ่ม นี่ทุกคนแกะได้แล้วนี่ไข่มังกรนะคะ ไข่มังกรข้างในนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะ มีเครื่องบินนะคะ ทุกคน มีเครื่องบินแล้วก็ อุ้ยมีขนมอะไรอ่ะ ขนมอะไรอ่ะทุกคนมันคือขนมอะไรไม่รู้ เปรี้ยวๆต่อไปนะคะ ยาสีฟันกินได้ค่ะทุกคน เราจะเอามารีวิวทั้ง3รสเลยนะคะ อันนี้คือรสแอปเปิลเขียวนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้คือรสองุ่นนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นรสมะม่วงนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด3รสนะคะ มา เราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ามันเหมือนยาสีฟันหรือเปล่านะคะ ทุกคน ก็หลายๆคนบอกว่ามันเหมือนยาสีฟันนะคะ ทุกคน เราจะมาลองชิมดูกันว่ามันเหมือนยาสีฟันหรือไม่อย่างไรนะคะ ทุกคนลุ้นกันค่ะ ว้าว เราเริ่มจากแอปเปิลเขียวนะคะ ว้าว นี่การแกะของมัน ว้าว แม่น้ำ เอ๊ะ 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 ทุกคน เหมือนยาสีฟันบวกแอปเปิลเน่าเลยอะ <coughs> ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่เลิศมาต่อที่รสองุ่นนะคะทุกคนโอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะ ไม่อร่อยอ่ะมาค่ะรสองุ่นนะคะ ว้าวมันเป็นน้ำเหมือนกันทุกคน ว้าวมา อันนี้พอกินได้นะคะทุกคนนี่จะเป็น feel แบบ เอ้ยจะบอกเป็น feel แบบ องุ่นองุ่นทุกคนมันเป็น feel แบบ เนี่ยทุกคนดูนะคะทุกคนดูนะ เนี่ยมันเป็น feel น้ำแบบนี้ มันเป็น feel องุ่นแต่อันนี้กินได้ค่ะอันนี้อร่อยค่ะต่อด้วยรสมะม่วงนะคะ มะม่วงกันนะคะเรามาลองรสมะม่วงกันนี่เลยค่ะ ไหน ทุกคนนี่เหมือนยาสีฟันเลยอะ ทุกคนรสมะม่วงเหมือนยาสีฟันเลยอะจะบอกว่า ไม่อร่อยค่ะ ขนมนะคะขนมอันนี้มา เรามาลองชิมกันนี่ว่าน่าจะเหมือนเยลลี่นะคะน่าจะเหมือนเยลลี่ทุกคนน่าจะเหมือนเยลลี่เรามาชิมกันมา แบบ ว่ายหลุดนะคะนี่นะคะเราจะมาลองที่รูปหัวใจกันนะคะทุกคนนี่หัวใจแล้วทุกคนนี่มันยืดนะว้าวทุกคน ว้าวลองชิมกันนะคะ เยลลี่ ทุกคนมันเหมือนแบบ เหมือนเยลลี่เน่าอ่ะ เหมือนเยลลี่ ทุกคนมันเหมือนเยลลี่เน่าอ่ะ ไม่เลิศไม่เลิศไม่เลิศนะคะอันนี้ขอบายนะคะขอผ่านนะคะต่อไปนะคะนี่สิ่งสุดท้ายนะคะมันคือขนมนะคะคือขนมแท่งอะเป็น feel ขนมแท่งนะคะแต่วันนี้เราเอามาเป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะนี่เชื่อว่าอันนี้เชื่อว่าเด็กยุคที่ผ่านมาหรือว่ายุคสมัยนี้น่าจะมีนะคะขนมแท่งอันนี้นะคะมันจะมีหลายรสมากแต่วันนี้เราเอามาเป็นรสองุ่นนะคะทุกคนนี้นะคะนี่มา เรามาลองชิมกันดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะแข็งไหมเนี่ยทุกคนมันแข็งมากเนี่ยดีปะ โอ้ยเจ็บเนี่ย โอ้ทุกคนมันแข็งมากมันแข็งแบบเนี่ยแข็งแบบแข็งโป๊กเลยนะคะทุกคนมา เนี่ยทุกคนแข็งมาก ว้าวแข็งมาก ทุกคน ทุกคนแข็งมากทุกคนแข็งมากแข็งแล้ว อร่อยนะคะ มันเหมือนเป็น feel แบบ feel น้ำองุ่น น้ำองุ่นที่แบบอัดกันเป็นแท่งๆแท่งว้าว จบแล้วนะคะกับคลิปรีวิวขนมนะคะ เชื่อว่าทุกคนเคยกินมันค่ะ และน้องนาก็เคยกินมันนะคะ เมื่อสมัยก่อน แต่ไม่รู้ว่ายุคสมัยนี้มีหรือเปล่าถ้าใครยังมีนะคะ แถวบ้านใครยังมีนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คลิปจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย